ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าก่อนที่เราจะเริ่มเปิดบริษัทเนี่ยค่ะ ผู้ประกอบการควรจะทราบอะไรบ้างนะคะ ส่วนที่ 1 ก่อนเลยนะคะ ก็คือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง1นะคะในส่วนของการจดจัดตั้งบริษัทเนี่ยค่ะเราก็จะไปจดจัดตั้งอยู่ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ เมื่อเราทำการจดจัดตั้งเสร็จเนี่ยค่ะ ทางกรมพัฒน์ก็จะมีการส่งรหัสการยื่นงบการเงินออนไลน์นะคะ เข้ามาในอีเมลของผู้ประกอบการที่ได้แจ้งไว้ในการจดจัดตั้งบริษัทนะคะ แล้วก็ 2 หน่วยงานของกรมสรรพากร ซึ่งเราก็จะใช้ในการจดภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วก็ภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ 3 ถ้าเกิดว่าเราทำการขายสินค้าออนไลน์เนี่ยค่ะเราก็จะต้องทำการจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเราก็จะไปจดที่พาณิชย์จังหวัดนะคะ หรือว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยค่ะก็ให้ไปจดที่องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ ในส่วนที่4นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการขายของหรือขายสินค้าออนไลน์ โดยการไลฟ์สดนะคะ ผ่านทาง Facebook เนี่ยค่ะเป็นสินค้าที่บังคับว่าจะต้องมีการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ อย่างเช่นอาหารเสริมหรือว่าพวกเวชภัณฑ์พวกยาต่างๆเนี่ยค่ะไปทำการจดที่สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคด้วยนะคะ เมื่อเราทำการจดกับหน่วยงานต่างๆแล้วนะคะ แล้วก็มาถึงในส่วนที่2นะคะ ในส่วนที่ 2 ก็คือการจัดทำงบการเงินประจำปีค่ะ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะต้องมีผู้จัดทำบัญชี แล้วก็ผู้สอบบัญชีนะคะ รับรองงบการเงิน แล้วก็นำส่งงบการเงินทุกสิ้นปีนะคะ หรือว่าตามรอบบัญชีของแต่ละบริษัทก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะ ตอนที่เราทำการจดจัดตั้งบริษัททุนของบริษัทที่เราทำการจดจัดตั้ง ตัวนี้ค่ะจะมีความสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างเช่นเราจดทุนที่ 1 ล้านบาท แล้วเราแจ้งว่าเราได้ทำการชำระครบ 100% แล้วนะคะ เงินที่จะต้องมีอยู่ในบริษัทของเราก็คือ 1 ล้านบาท เพราะว่าเมื่อนักบัญชีทำการปิดบัญชีเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเงินมูลค่าเท่านี้เข้ามาในบัญชีของบริษัทนะคะ เงินที่หายไปในส่วนนี้ค่ะ จะต้องรับรู้ว่าเป็นลูกหนี้เงินยืมกรรมการ เสมือนว่ากรรมการเนี่ยค่ะนำเงินออกไปจากบริษัท แล้วก็จะต้องมีการคิดอัตราดอกเบี้ยกันด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะก่อนที่จะลงว่าเราชำระทุนเท่าไหร่นะคะ เราก็จะต้องดูเงินทุนที่เรามีด้วยนะคะ เพราะว่าในขั้นต่ำเนี่ยค่ะ ทางกรมพัฒน์เนี่ยค่ะ เปิดว่าเราสามารถชำระขั้นต่ำได้อยู่ที่ 25% นะคะ ในส่วนนี้ก็อยากจะฝากผู้ประกอบการไว้ด้วยค่ะ